น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อเตือนต้องฟังท้าวเวสสุวรรณห้ามบูชาด้วยสองสิ่งนี้จะไม่มีผลแถมขออะไรก็ไม่สำเร็จ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ อาจารย์โอเล่เตือนคนไหว้ท้าวเวสสุวรรณห้ามบูชาสิ่งนี้พร้อมเปิดตำรับโบราณ ท่านผู้ฟังคะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นถือว่าไหว้ดีมีเฮ แต่ไหว้ผิดขึ้นมาก็เฮไม่บอกเหมือนกัน อย่างการไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็เช่นกันค่ะ ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้ออกมาเตือนสิ่งที่ห้ามบูชาองค์ท่านพร้อมเปิดเครื่องไหว้โบราณ ท้าวเวสสุวรรณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยในยุคนี้เพราะจะเห็นได้ว่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ ความเชื่อเกี่ยวข้องกับองค์ท่านและพรนานับประการที่หลายๆคนได้ขอไว้นั้นเป็นที่กล่าวขานในความสมปรารถนาค่ะ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้พูดถึงตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณพร้อมทั้งเปิดข้อมูลอีกหลายอย่างของความเชื่อเรื่องสายอรุพงษ์วงยักษ์ ล่าสุดอาจารย์ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณแต่ครั้งโบราณก่อนที่จะมีดอกกุหลาบมีน้ำแดงมีผ้าแดง อย่างที่คนสมัยนี้ได้นำมาบูชากันว่ามีอะไรบ้างตามฉบับของคนโบราณ เมื่อย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อาจารย์โอเล่และทีมงานได้เคยไปถ่ายทำรายการที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามและบอกเล่าเกี่ยวกับตำนานท้าวเวสสุวรรณและเหล่าอสุรพงษ์วงยักษ์ นำไปสู่การแห่มาทำบุญที่วัดอย่างล้นหลามขึ้นอีกค่ะ แถมยังมีการทำพิธีจัดสร้างพญาปุริศาสตร์เทวคู่บารมีท้าวเวสสุวรรณกินผีบันดาลทรัพย์ตามความเชื่อกันอีกด้วยค่ะอาจารย์ท่านได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ว่าสมัยก่อนพูดตรงๆสมัยก่อนผ้าแดงเป็นของมีค่าประทัดมีน้อยสมัยก่อนนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ฉะนั้นเครื่องบูชาที่มีก็จะประกอบไปด้วย ดอกไม้ห้าสีตัวแทนทั้งศีลห้า หมากพลูมะพร้าวกล้วย มะพร้าวทองมะพร้าวแดงมะพร้าวไฟ กล้วยนาคหรือกล้วยแดง สุดยอดเครื่องบูชา ยามวน บุหรี่สูบ ทั้งนี้เครื่องบูชาที่อาจารย์โอเล่ย้ำเป็นอย่างมาก ที่ห้ามนำมาถวาย ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ก็คือสุราและน้ำจันทร์ค่ะ เพราะว่าอสุราหรืออสูรไม่ดื่มเหล้านั่นเอง เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทอง เทพแห่งพูดผีปีศาจ หรือขจัดสิ่งไม่ดี ถ้าเราจะบูชาท้าวเวสสุวรรณในบ้าน เราควรจะวางตรงไหน มาติดตามรับฟังค่ะ ปีนี้เป็นปีที่คนนิยมท้าวเวสสุวรรณกันเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าพลังของพระราหูที่เข้าดวงเมือง พระราหูที่จริงเป็นยักษ์ กระแสของความนิยมเทพที่อยู่ในกลุ่มยักษ์ก็มีเข้ามามากขึ้นในปีนี้ เนื่องจากว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทอง เทพแห่งพูดผีปีศาจ หรือขจัดสิ่งไม่ดี ถ้าเราได้บูชาท้าวเวสสุวรรณในบ้าน เราควรจะวางไว้ในห้องพระ ซึ่งในเรื่องนี้หมอช้างได้อธิบายไว้ว่า โดยคติแล้ว ถ้าอยู่ในอาคารส่วนมาก จะวางไว้ในส่วนหน้าของอาคาร หรือเปิดประตูเข้ามาในบ้านก็เจอ เรียกว่าจตุโลกบาล อย่างเวลาไปที่วัดที่เป็นความเชื่อในแบบมหายาน พอเดินเข้าไปในส่วนที่เป็นวิหาร แล้วก็มีวิหารที่เป็นจตุโลกบาลอยู่ข้างใน เหมือนเป็นอาคารที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นบ้านคนคงไปสร้างแบบนั้นลำบาก จะวางไว้นอกบ้านก็กลัวหายอีก จตุโลกบาลทำหน้าที่ในการปกปักรักษาคุ้มครองพุทธศาสนา และดูแลเรื่องพูดผีวิญญาณไม่ให้มารบกวนเรา แล้วต่อมาก็มีความเชื่อในเรื่องของท่านเป็นผู้เฝ้าสมบัติ เป็นการขอพรเรื่องของโชคลาภเงินทองตามมา เพราะฉะนั้นห้องพระเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุด แนวทางอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณมาบูชาที่บ้าน หนึ่ง นำองค์ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานบนหิ้งพระหรือโต๊ะหมู่บูชาที่เตรียมไว้ โดยวางให้ต่ำกว่าพระประธานหรือพระพุทธรูปเล็กน้อย หากมีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณให้ติดไว้ด้านหลังองค์ท่าน สอง ในส่วนฤกษ์ในการอัญเชิญ ควรเป็นข้างขึ้นตามปฏิทินจันทรคติ หรือถือเอาช่วงเช้าของวันพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นวันครูเป็นฤกษ์ดีแทนได้ค่ะ สาม ให้ระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นจุดธูปเก้าดอก พร้อมถวายเครื่องสักการะบูชา แล้วค่อยกล่าวคำบูชาเพื่อขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ตามตำนานพุทธศาสนา ท้าวเวสสุวรรณในอดีตชาติเป็นพราหมณ์ใจบุญ เปิดโรงทานหีบอ้อยจนร่ำรวย มักบริจาคเงินทองให้ผู้ยากไร้ ด้วยกุศลที่ทำมา พระพรหมและพระอิศวรจึงให้พรเป็นอมตะ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทั่วปฐพี เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ผู้คนจึงนิยมกราบไหว้บูชา อีกตำนานหนึ่งเชื่อว่าท่านเป็นกษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ นามว่าพระเจ้าพิมพิสาร เป็นพระสหายของเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารจนบรรลุเป็นพระโสดาบัน ได้ถวายพระเวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าเข้าประทับ เป็นอานิสงส์ให้ได้วิมานอันสวยงาม รวมถึงทรัพย์สมบัติมากมาย ท้าวเวสสุวรรณในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร ในพระพุทธศาสนาเรียกท้าวไพศพ เป็นเจ้าแห่งอสูร พูดผีปีศาจ ทรงอิทธิฤทธิ์ มีอานุภาพมาก เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล ประจำทั้งสี่ ทิศเหนือมีท้าวเวสสุวรรณ หรือท้าวกุเวร หรือท้าวไพศพ มีอสูร รากษะ พูดผีปีศาจเป็นบริวาร ทิศใต้มีพระยม หรือท้าววิรุฬหก มีกุมภภัณฑ์เป็นบริวาร ทิศตะวันออกมีพระอินทร์ หรือท้าววัทรถะ มีคนทันเป็นบริวาร ทิศตะวันตกมีพระวารุณ หรือท้าววิรูปักษ์ มีนาคครุฑเทวดาเป็นบริวาร ในตำนานกล่าวว่า ท้าวเวสสุวรรณนำเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถวายสัตว์ดูแลพระพุทธเจ้า และเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน ในสารานุกรมไทย กล่าวว่ากุเวนท้าวเทพแห่งยักษ์ ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ มียักษ์และคุยหกะเป็นบริวาร มีอีกชื่อว่าท้าวไวสอนวัน ในภาษาทมิฬระบุกุเวนว่ากุเปรัน ในรามเกียรติ์กล่าวว่าเป็นพี่ชายต่างมารดาของทศกัณฐ์ มีรูปร่างพิการ มีผิวขาวและเขียว สูง แปดพัน เมตร มีขาสามขา มักยืนแยงแย ถือไม้กระบองยาวอยู่วางขา มีอาวุธเป็นกระบอง มีพาหนะเป็นช้าง ม้า รถ ปราสาท อาภรณ์มงกุฎประดับรูปนาค ดำรงอิสริยยศ เป็นเจ้าแห่งยักษ์ มีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้วประพาสหอกทอง รูปลักษณ์ของท้าวเวสสุวรรณ หนึ่ง รูปยักษ์ยืนถือกระบองยาว กายสีเขียว มีบริวารแสนโกฏ ถือโล่แก้วประพาสหอกทอง มือขวาถือตะบอง มือซ้ายเสมอหน้าอก แสดงการห้ามปรามมิให้เทวดาทำผิด มีหน้าที่รักษาความเรียบร้อยยุติธรรมในสวรรค์ ถูกนำมาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการ ตั้งแต่แรกกรมอัยการเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้ว สอง เป็นรูปชายพรุงพรุย เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ผู้ใดบูชาจะบังเกิดโชคลาภความร่ำรวย เงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด เจริญในลาภยศทรัพย์สมบัติเงินทอง อำนาจวาสนาไหลมาไม่ขาดสาย ใช้แก้ปีชง ป้องกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นและมองเห็น ขจัดพูดผีปีศาจ สิ่งอัปมงคล ไม่ให้มารบกวน เพราะพูดผีปีศาจ ยักษ์ เป็นบริวารท้าวเวสสุวรรณ นิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำ วิธีอธิษฐานจิต และบทสวด เพื่อขอพรท้าวเวสสุวรรณให้สำเร็จ ตั้งสมาธิระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดธูปเก้าดอก พร้อมถวายเครื่องสักการะ บูชา อาทิ น้ำ ผลไม้ ดอกไม้ กล่าวคำบูชา เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ และตามด้วยบทบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ดังนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณแบบย่อ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ บทสวดบูชาท้าวเวสสุวรรณฉบับเต็ม ปุตตกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ กล่าวต่อไปว่า สาธุ ลูกชื่อ ให้เอ่ยชื่อและนามสกุล อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ขอกราบกรานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด และกราบขอบารมี องค์เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่ทางทิศเหนือ เป็นผู้ดูแลและรักษามนุษย์ในพระพุทธศาสนา ขออัญเชิญเสด็จมารับการกราบไหว้บูชาของพวกลูกเหล่านี้ เมื่อเสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้ทรงรับทราบแล้ว โปรดประทานพรให้ลูกๆและครอบครัว ประสบแต่สัพพสิริมงคล อุดมโชคลาภ และขอให้เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณได้โปรดอภิบาลให้ลูกๆและครอบครัว ปราศจากภัยทั้งหลาย อันตรายทั้งปวงตลอดไปด้วยเทอญ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะพาทุกท่านนะคะมากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่วัดสว่างหัวนาคำ อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งวัดสว่างหัวนาคำนะคะ เป็นวัดที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ มีโบสถ์ไม้นะคะ ให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็กราบไหว้สักการะขอพรนะคะ และวันนี้เราจะพามากราบขอพรท้าวเวสสุวรรณที่นี่ค่ะ